สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัศดาพลอยโสพลครับ เป็นผู้รับผิดชอบรายวิชาทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงครับสำหรับรายวิชาทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงครับ จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิตครับ เพื่อลดความรุนแรงทางด้านร่างกาย ด้านเพศ ด้านจิตใจ และด้านการถูกละเลยทอดทิ้งครับ ซึ่งในรายวิชานี้ครับจะประกอบด้วยทั้งหมด สิบหก หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดในเนื้อหานี้ เรามารู้จักกับวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายการเรียนรู้ของรายวิชานี้กันครับ จะประกอบด้วยทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ในส่วนที่หนึ่งครับ ผู้เรียนทุกท่านนะครับที่เข้ามาเรียนในรายวิชานี้จะสามารถที่จะประยุกต์ใช้ทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงได้ครับ และในส่วนที่สองครับผู้เรียนจะสามารถปฏิบัติตนเองครับตามแนวทางทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงได้ครับ และในส่วนที่สามครับผู้เรียนจะมีทัศนคติที่ดีนะครับเป็นแนวทางในการทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงครับผมนะทีนี้มาดูนะครับในส่วนต่อมาในเรื่องของโครงสร้างของเนื้อหาทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงทั้งหมด สิบหก หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างสำหรับหน่วยที่หนึ่งเลยนะครับจะประกอบด้วยนะครับคือ การค้นพบความถนัดความสามารถและบุคลิกภาพของตนเองครับผู้เรียนจะได้รู้จักความถนัดและก็บุคลิกภาพของตัวเองผ่านแบบทดสอบต่างๆนะครับที่จะทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นครับสำหรับหน่วยที่สองครับค้นพบจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเองครับถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนทุกท่านครับได้รู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนนะครับหรือที่เราจะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ควรพัฒนาของเราครับว่าเรามีจุดไหนบ้างนะครับที่ดีอยู่แล้วนะครับ พัฒนาต่อยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะครับและจุดไหนที่เรายังอาจจะยังต้องพัฒนาต่อนะครับตรงนี้ทำให้เรารู้นะครับ ความชอบนะฮะความถนัดนะครับจริงๆแล้วนะครับเราจะมีทฤษฎีต่างๆนะครับในการที่จะทำให้เราได้เรียนรู้มากมายนะครับในการพัฒนาตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งหรือจุดที่ควรพัฒนาทั้งหมดนี้เราควรที่จะพัฒนาในหน่วยนี้จะทำให้ผู้เรียนทุกท่านครับได้ตระหนักแล้วก็อยากจะพัฒนาของตัวเองทั้งจุดแข็งและจุดที่ควรพัฒนาหรือจุดอ่อนตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนที่สามครับการยอมรับความแตกต่างระหว่างตนเองกับผู้อื่นครับเมื่อเรารู้จักความสามารถความถนัดของตัวเองนะครับและเราก็จะรู้จักความสามารถของเพื่อนๆด้วยกันแล้วเราจะทำความเข้าใจว่าแต่ละคนบุคคลครับมีความแตกต่างกันนะครับทุกอย่างไม่มีใครเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต่างจากเราก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับในต่อมาครับในส่วนที่สี่ครับหน่วยที่สี่ครับเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นครับนี่เป็นส่วนสำคัญมากเลยครับในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมสภาพปัจจุบันครับการเคารพสิทธิ์ของตนเองนะครับว่าเรามีสิทธิอะไรบ้างสิทธิและหน้าที่นะครับย่อมมาคู่กันนะครับแน่นอนครับในการ ทำปฏิบัติตามสิทธิของเราเราต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นครับในหน่วยนี้จะพูดเนื้อหาตรงนี้ไว้ค่อนข้างครอบคลุมเลยครับในส่วนต่อมาหน่วยที่ห้าครับการรู้เท่าทันและจัดการอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองครับเมื่อเรานะฮะรู้จักนะครับเท่าทันอารมณ์ของตัวเองตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับรู้ว่าตอนนี้เรา ดีใจเสียใจโกรธนะครับถ้าเรารู้เท่าทันตรงนี้ครับเราจะไม่แสดงพฤติกรรมนะครับที่ไม่ดีหรือเป็นพฤติกรรมเชิงลบออกมาเพราะเรารู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรครับในส่วนหน่วยที่หกครับเลือกรับข้อมูลข่าวสารอย่างไตร่ตรองแล้วครับและรู้เท่าทันสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงในเนื้อหานี้ถือว่ามีความสำคัญมากในยุคปัจจุบันครับที่จะทำให้นักเรียนนะครับได้รู้จักเลือกรับข้อมูลนะครับโดยอย่างสมเหตุสมผลโดยการพิจารณานะครับจากข้อมูล ที่เราได้รับนะครับว่ามันมีความเหมาะสมและมีความเป็นจริงเท่าไหร่ครับจะทำให้เราเนี่ยได้รู้เท่าทันข้อมูลในการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันครับในหน่วยที่เจ็ดครับตัดสินใจ ในสถานการณ์ต่างๆที่เผชิญอย่างมีเหตุผลและรอบคอบครับในเรื่องนี้นะครับเมื่อเราได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยครับเราต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะเชื่อหรือเราไม่เชื่อนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับในการที่เราจะ ปฏิบัติตนออกแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการตัดสินใจเราต้องมีวิธีการนะครับว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรจะเลือกรับข้อมูลอย่างไรนะครับเมื่อเผชิญเหตุการณ์นะครับหรือนะครับสิ่งที่มากระทบเรานะครับอย่างรอบคอบด้วยนะครับในหน่วยต่อมาครับหน่วยที่แปดครับการจัดการความขัดแย้งต่างๆได้ด้วยวิธีการที่เหมาะสมครับซึ่งตรงนี้ครับยอมรับว่าในสื่อสังคมออนไลน์ปัจจุบันครับจะมีความขัดแย้งต่างๆมากมายครับทั้งด้านความคิดนะครับสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่เป็นสิ่งที่เราคิดไม่ถูกใจเรานะครับเมื่อมีความขัดแย้งตรงนี้เกิดขึ้นเราจะจัดการอย่างไรให้เหมาะสมเราจะแสดงพฤติกรรมอย่างไรนะครับที่ไม่ไปส่งผลกระทบต่อผู้อื่นและตนเองนะครับเนื้อหาตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญต่อทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงอย่างมากเลยครับ ในหน่วยที่เก้าครับการยืนหยัด ความต้องการของตนเองและปฏิเสธและต่อรองบนพื้นฐานของความถูกต้องครับตรงนี้ถือว่าก็เป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญครับว่าเมื่อเรารู้ความต้องการของตัวเองจากหน่วยแรกๆที่เราเรียนรู้แล้วครับว่ามันมีความต้องการเรามีความต้องการอะไรนะฮะแล้วเราต้องยืนหยัดนะครับว่าถ้าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเราก็จะต้องยืนหยัดความถูกต้องนั้นและปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีเรื่องของการต่อรองเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับในการที่จะลดความขัดแย้งนะครับอย่างถูกต้องด้วยนะครับและเพื่อที่จะลดความรุนแรงด้วยนะครับในส่วนหน่วยที่สิบครับ เรื่องของการแสดงความคิดเห็นอย่าง ส่งผลกระทบหรือทำร้ายจิตใจต่อผู้ที่เราแสดงความคิดเห็นไปหรือมีผลกระทบต่อตนเองหรือสังคมนะครับส่วนนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญหรือเป็นทักษะที่สำคัญในปัจจุบันมากเลยครับ ในหน่วยที่ สิบเอ็ด ครับ เรื่องการรับผิดชอบต่อสังคมครับ อันนี้นะครับเมื่อเราจะแสดงพฤติกรรมอะไรเราต้องรับผิดชอบครับว่าเราทำไปแล้ว สังคมจะส่งผลอย่างไรนะครับส่งผลเสียต่อสังคมมากน้อยเพียงไรตรงนี้เราต้องคำนึงครับซึ่งในการรับผิดชอบต่อสังคมนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของนะครับพลเมืองไทยและพลเมืองโลกอย่างมากเลยครับที่จะสะท้อนถึงเพื่อไปลดความขัดแย้งและความรุนแรงของสังคมได้ครับ ในหน่วยต่อมาครับหน่วยที่ สิบสอง ครับการกลั่นแกล้ง การรังแกและแก้ปัญหาสถานการณ์ในวิกฤตครับการกลั่นแกล้งกันตรงนี้ครับในโลกปัจจุบันมีเยอะมากไม่ใช่เกิดเฉพาะเด็กๆครับในวัยผู้ใหญ่ก็มีการกลั่นแกล้งกันครับไม่ว่าจะเป็นการหยอกล้อนะครับล้อเล่นกันบางทีนะครับอาจจะเลยเถิดไปถึงขั้นรังแกกันผู้ที่ถูกหยอกล้ออาจจะรู้สึกไม่สนุกด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการรังแกในหน่วยนี้จะทำให้เราได้รู้จักการกลั่นแกล้งว่าอะไรคือการกลั่นแกล้งอะไรคือการหยอกล้อครับตรงนี้เราจะได้ตระหนักและเลือกนะครับปฏิบัติตนได้ถูกต้องครับในหน่วยต่อมาครับหน่วยที่ สิบสาม ครับตรงนี้ถือว่าเป็นหน่วยที่สำคัญนะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาครับในเรื่องของการรังแกกันผ่านสังคมออนไลน์ครับหรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือไซเบอร์บูลลี่นะครับก็คือการกลั่นแกล้ง โดยปกตินะครับเราจะกลั่นแกล้งกันการเผชิญหน้ากันนะครับสำหรับหน่วยนี้จะเป็นพูดถึงเรื่องของการตรงนี้ก็คือการผ่านไซเบอร์นะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ตรงนี้ครับเราจะได้รู้ว่าสำหรับทั้ง สิบหก หน่วยนี้ที่อาจารย์ได้เล่ามาคร่าวๆครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดที่เจาะลึกในแต่ละหน่วยให้ผู้เรียนทุกท่านนะครับได้เรียนรู้นะฮะมากยิ่งขึ้นนะครับสนุกไปกับกิจกรรมในการเรียนออนไลน์ระบบมุกนี้นะครับผู้เรียนทุกท่านสามารถเลือกเรียนนะครับใน สิบหก หน่วยนี้ได้ตามความชอบนะครับท่านสามารถที่จะเลือกหน่วยที่ท่านอยากจะเรียนรู้ตรงไหนก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ มีการวัดประเมินผลในแต่ละหน่วยอย่างครบถ้วนครับอยากจะให้ผู้เรียนทุกท่านได้ เรียนอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนในรายวิชาทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงนี้ครับสำหรับ คลิปวิดีโอการแนะนำรายวิชาทักษะชีวิตเพื่อลดความรุนแรงนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผมอาจารย์อัษฎา พลโสพลขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ